สวัสดีครับพบกับผมเต้สระบุรีกับในช่วงเกล็ดกระดี่ช่วงนี้ผมก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเกร็ดเล็กๆน้อยๆหรือว่าทริคสั้นๆในการใช้ดูแยกแยะพระแท้รูปแบบต่างๆวันนี้ จะชวนมาดู เรื่องหนึ่งเรื่องคำว่าสนิมตีนกาครับผมสนิมตีนกาเนี่ยอาจจะเป็นนักเล่นรุ่นเก่าพูดเอาไว้แล้วทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ยงงว่า มันคืออะไรเป็นคล้ายๆตีนนกอีกาหรือขึ้นเป็น3นิ้วอย่างนี้เหรอติดอยู่ตามพระเหรอไม่ใช่นะครับไอ้สนิมตีนกาเนี่ยคือเป็นสนิมที่พบกับพระเครื่องเนื้อชิน แบบพระกู่เก่าพระผิวดำพระพวกนี้จะมีผิวสีดำก็คือคล้ายกับหนังของเท้าอีกาหรือหนังของตีนอีกาซึ่งลักษณะแบบนี้จะพบในพวกพระมเหสวน ปลกวัดปืนพระหูยานพวกนี้นะครับจะมีลักษณะเป็นผิวสีดำอยู่ตามในซอกแล้วมีความเป็นขยุ่มขยุ่มขยุ่มถ้านึกถึงตีนอีกาไม่ออกก็นึกถึงหนังตีนไก่ครับแต่ว่ามันเป็นสีดำ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าเป็นยังไงกันนะครับผม ลักษณะของ สนิมตีนกาเนี่ยมักจะพบอยู่ใน พระพวกเนื้อชินกู่เก่าอยู่ตามซอกเนี่ยนะครับผมจะเป็นลักษณะของสีดำ พื้นผิวจะไม่เรียบจะเป็นขยุ่มขยุ่มขยุ่มนะครับมีความเงานิดหน่อยนุ่มนวลตรงเนี้ยเป็นเอกลักษณ์สำคัญเลยของพระเนื้อชินกู่เก่าที่จะทำให้เรารู้ว่า พระแบบเนี้ยแท้นะก็เป็นจุดหนึ่งเลยนะครับที่จะใช้ดูกันครับผมเนี่ย วันนี้ก็นำเสนอเท่านี้ก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ากับเกร็ดกระดี่ครับผมสวัสดีครับ